ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุด คือการที่เราคิดว่าเราทำดีกับคนอื่น แล้วคนอื่นจะทำดีกับเรา เราคิดดีกับคนอื่น คนอื่นจะคิดดีกับเรา เราตั้งใจพูดดีกับคนอื่น แล้วคนอื่นจะพูดดีกับเรา จริงๆ แล้วบนโลกใบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปค่ะ คุณรู้ไหมคะว่า ถ้าวันนี้คุณจะคิดดีพูดดีทำดีกับใคร ขอให้คุณได้เลือกแล้วว่าคนนั้นเป็นคนที่ดีจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าต่อให้คุณทำดีแค่ไหน แต่คนนั้นเขาไม่ชอบคุณเขาเกลียดขี้หน้าคุณเขาอิจฉาคุณ เขาก็เอาคุณไปนินทา เอาคุณไปว่าร้าย พูดไม่ดีถึงคุณ แล้วก็ทำให้คุณเสียใจอยู่ดี ดังนั้นชีวิตคุณจะง่ายขึ้นมาก ถ้าคุณเลือกคบคน เลือกพูดกับคน เลือกที่เราจะให้ความจริงใจกับคน อย่าคาดหวังความซื่อสัตย์จากคนราคาถูก เพราะว่าความซื่อสัตย์มันราคาแพง คุณต้องได้จากคนที่เห็นคุณค่าในคุณ เชื่อมั่นในคุณศรัทธาในคุณ และเขาเป็นคนดีสำหรับคุณจริง ๆ ถ้าคุณมีคนที่ดีอยู่แล้ว จงรักษาเอาไว้ แต่ถ้าคนไหนไม่ดีกับคุณก็ตัดเขาออกไปจากชีวิต แค่นี้ชีวิตคุณก็มีความสุขมากขึ้น แค่เลือกที่จะคบคนชีวิตคุณก็มีความสุขมากขึ้นแล้วค่ะ